เป็นคนดูแลทำความสะอาดวัด เปิดภาพปานธนพร ใช้ชีวิตปฏิบัติธรรม เปิดชีวิตนอกจอนักร้องสาวปานธนพร ที่มุ่งหน้าเดินทางสายธรรมใช้ชีวิตแบบสมถะ หันหลังให้กับการร้องเพลง จนชาวเน็ตต่างสงสัยว่าเธอหายไปไหน เกิดกระแสคิดถึงอย่างล้นหลาม วันนี้จะพามาส่องชีวิตสาวปานที่ได้อุทิศตัวเองเป็นจิตอาสา ดูแลวัดและปฏิบัติธรรมอย่างเป็นประจำ โดยเจ้าตัวมักจะเข้าวัดเข้าวามาร่วมปฏิบัติและทำบุญ โดยมีภาพล่าสุดของสาวปานออกมาทั้งทำความสะอาดวัด สร้างและซ่อมดูแลบริเวณวัด ใช้ชีวิตเรียบง่าย โดยสาวปานได้โพสต์ผ่านทางโซเชียลด้วยข้อความว่า โดดเดี่ยวเพื่อดูใจ เห็นคุณค่าของความลำบาก ทุกที่ปรากฏ ความคิด ความฟุ้งซ่าน ความกลัว ความปรุงแต่ง ความเพียรที่อยากพ้นทุกข์ กราบขอบพระคุณในความเมตตาของอาจารย์ปุ้ม ที่มอบประสบการณ์ธุดงค์ในระดับอนุบาลครั้งนี้ ให้ได้เรียนรู้เข้าใจที่จิตที่ใจ สิบวันแห่งความยากลำบากที่มีศีลแปดคุ้มครองใจ อยู่อย่างสันโดษ กินมื้อเดียว นอนน้อย ปฏิบัติให้มาก ความลำพัง ความมืด สร้างความเพียร สร้างใจที่เด็ดเดี่ยวและสิ่งที่สำคัญที่สุด การเห็นการปรากฏตัวแห่งทุกข์อย่างแท้จริงและจิตใจ ที่พูดเท็จ หลอกตัวเอง ที่สุดท้ายประสบการณ์ครั้งนี้สอนให้เห็นว่า ทั้งหมดที่ผ่านมาในชีวิตเราไม่เคยมีความสุขจริงๆเลย และที่เราเป็นทุกข์เป็นสุขนั้น โดยหลังจากที่ปานออกมาเปิดภาพชีวิตล่าสุดของตัวเอง คนที่ติดตามผลงานของเธอนั้นก็โล่งใจและตื้นตัน ที่เธอนั้นนอกจากจะสร้างผลงานเอาไว้ได้เป็นอย่างดี ยังใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายไม่ซับซ้อน โดยทุกคนต่างชื่นชมในตัวสาวปาน พอน้อยคนมากนักที่จะคิดและปฏิบัติยึดถือศีล ทำความดีละเว้นสิ่งที่ไม่ควรทำ ได้อย่างสำเร็จ ถือว่าสาวปานนั้นเป็นศิลปินที่ได้สร้างแบบอย่างความดี และน่านับถือปฏิบัติให้กับคนติดตามและประชาชนคนอื่นๆเป็นอย่างมาก อีกทั้งสาวปานนั้นได้ออกมาโพสต์ภาพที่ตัวเองได้ปลูกผักไว้รับทานที่วัด โดยระบุข้อความว่า สภาพสดหมดแรงหน้าแดงเป็นท่านกวนอู ปานธนพรของฉันค่ะ อยากจะบอกว่าขอโทษนะคะ ร้อนมากกับภารกิจมาโกยแกบไปปลูกผักกินในภูผาธรรม อีกทั้งสาวปานยังกล่าวว่า ถ้าชีวิตนี้ผ่านพ้นเรื่องคู่ไปได้ ก็จะทำให้งานรับใช้ศาสนาเป็นเป้าหมาย อย่างสุดท้าย พอค้นพบว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขได้ อีกทั้งพ่อแม่ก็แก่แล้ว มองไว้ว่าชีวิตเรา บ้านปลายเราอาจไปปฏิบัติจริงจังอยู่กับตัวเองอยู่กับครูบาอาจารย์ ชนิดเก็บตัว ปานยึดหลักความจริงใจ ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปคนเราเติบโตขึ้น เขาจะนึกขอบใจเราเองแหละ เรื่องบางเรื่องต้องไม่กลัวคนไม่ชอบ